นี่นะผมก็ได้มาเจอเกมนะผมน่าจะเป็นเกม GTA 6 นะครับ ดูงานภาพงานกราฟิกนะครับ ดูนะครับ มีการขับรถขี่ฮอนี่มีปืนด้วยนะครับ GTA 6 อัปเดตมาใหม่มีอะไรบ้างนะครับ โอ้โหมีหุ่นยนต์ด้วยนะครับ นี่ครับการปาระเบิดนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ รีวิวนะครับ ค่อนข้างดีนะสนุกมากเลย พอขี่รถถังจะยิงคนได้ง่ายมากขึ้น และได้เงินด้วยค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ นี่เป็นไง สนุกดีฝึกในการขับรถ การถอย การดูเส้นบนถนนถูกใจมากเกมนี้ นี่อิโมจิตบมือด้วยนะครับ สนุกมากค่ะ เล่น กี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย มีหนึ่งดาวก็มีนะผม เกมนี้ไม่ดีหนึ่ง ชอบเอาอาแรก แล้วก็ชอบอาแรกคืออะไรวะ แล้วก็ออกพอ เกมของหายหมดเลยอ๋อพอออกเกมปุ๊บของหาย โอ้โหแม่งแต่ละรีวิว เราไม่เชื่อนะครับ เราจะไปดูเลยนะครับผมว่าความเป็นจริงนะครับผม GTA 6 ครับเป็นยังไงนะผมไปดูกันเลยนะครับเป็นไงหน้าโหลดเกมไว้เป็นไง กราฟิก GTA 6 โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห ภาพโคตรดินน้ำมันอ่ะ โอ้โหดูปั๊มซะก่อนเป็นไง โอ้โห เรามาไว้ที่ปั๊มนับเป็นตัวละครเราแน่เลยเนี่ยตัวนี้ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยสอนให้เราให้ปุ่มเดินเหรอสอนเดินเหรอ เฮ้ยเล่นยากกว่าทุกคน เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่มาต่อยกูเฉยเลยเอามาดิมาดิมึงมาดิมึงมาเน่นี่นี่นี่เป็นไง ไหวเปล่าไหวเปล่า เฮ้ยสอนอะไรเอ้ยโอ้โหมีปืนแล้วผมมีปืนแล้วทุกคน เฮ้ยยิงให้โดนได้ปะเฮ้ย มีคนมายิงรับนี่ headshot นะครับ มียิงตึงก็เปล่า เริ่มแรกมากูก็ได้ยิงคนเลยนะครับ GTA 6 กูนะครับ เอาเฮ้ยคือรถไงอะ ไปไป เอาเฮ้ยอะไรโอ้โหมึงดูสภาพแวดล้อม เหมือนมึงปั้นดินน้ำมันมาแปะเอาอะ ไอ้ปนได้ปะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเล่นยากกว่าทุกคน ไปเว้ย เอาเฮ้ยปืนปลอมปะเนี่ยยิงไม่ทะลุรถเฉยเลยอะ เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยโอ้โหตำรวจทำอะไรกูได้ โหมีกิ้งหลบด้วยมีกิ้งหลบด้วย ล่วงนะครับตำรวจก็เอาผมไม่ลงนะครับทุกคน ไปเว้ย let's go let's go เอาเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยใครโทรมาวะ รับหน่อยไป อะไรเนี่ย one for the cam one zero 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 โอเคครับผม อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย โดนสี่แยกเปล่าเนี่ยเฮ้ย เอาดินี่เฮ้ยเราจะเป็นรุ่นใหญ่ในเกมนะครับนี่ครับ boxing นะครับนี่ครับ CMD ก็เอาก็สู้ผมไม่ได้ครับนี่กระโดดเตะด้วยเป็นไง เอาเรื่องเป็นไง เอาจัดเอาจัดเอ้ยทุกคนมีอะไรวะเนี่ยเอ้ยมีแม็กกระสุนเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหมีกระสุนอยู่กลางถนนโอ้โหวิ่งแค่นี้หอบด้วยนะครับดูดิ โอ้ยหอบ เอาเว้ย เอาเฮ้ยยังไม่ทำอะไรอยู่ดีมาต่อยกูเฉยเลยอ่ะ ไอ้อ้วนมาต่อยกูเฉยเลยอ่ะมาดิมึงมามึงมาดิมึงมาดิ มึงมาครับเอาอะไรเนี่ย โอ้กูตายอีกละโอ้ โหแม่ง เอาเฮ้ยเจอโจทย์เก่าเฮ้ย มึงใช่ไหมกูจำมึงได้มึงนี่แหละมึงเนี่ยกูจำมึงได้มาดิ นี่จระเข้ฟาดหางต่อยไปนี่ต่อยลำตัวนี่อัปเปอร์คัตนี่ต่อยลำตัว ต่อยลำตัวนี่ไม่ไหวนะครับผมมอไซค์เอ้ยมอไซค์ใน Free Fire ป่ะวะเนี่ย เอ้ยขโมยได้ปะ นี่จับดึงออกนี่กระเด็นนะครับทุกคน
Together, right or wrong, right in town,
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย drift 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 drift
easy and rocking up.
มีเพลงก็ได้เอ้ย drift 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 นะครับทุกคนโอ้โหมึงถือปืนเลยโอ้ย uppercut ไปโอ้ยต่อยโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนไปก่อนไปก่อนโอ้โหมันต่อยกูเต็มบบเลยอะ
Any second, I don't really give a fuck, but you lead the weapon, let's go.
โอ้ โหถือปืนไล่ยิงกูเลยอะเลือนจัดอะเออ กูรำคาญเพลงเหลือเกินเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย ลงก่อนกูลงก่อนกูลงก่อน โอ้โหมันจะเอากูกูไปก่อนกูไปก่อนมันจะเอากูมันจะเอากู เฮ้ยมันแค้นมันแค้นมันแค้นไปเว้ยวิ่งเลยเว้ยวิ่งเลยเว้ยวิ่งเร็ว วิ่งเลยเว้ยโอ้ยแค้นมันแค้นมันแค้น มันแค้นทุกคนมันแค้นมันแค้น โอ้ยมีกิ้งหลบได้มาดิมึงนี่มึงซัดกับกูเลยมา นอนไป กากเว้ยเนี่ยเฮ้ยเท่าไหร่จ้าน้องสาว เฮ้ยถือโทรศัพท์คุยอะไรคุยกับผัวหรือเปล่าโอ้โหดูนะครับสาวในเกมนี้นะครับ ไอ้นี่เจอกูถีบเอา กูถีบอะไรขึ้นอะไรมาให้กูสุ่มอีกเนี่ยหนักกูว่าละ อะไรเนี่ยเอาเฮ้ย แฟรงกินเอา GTA 5 มาจากไหนเนี่ยรำลึกความหลังหรือไงวะ เมื่อกี้ GTA 6 อันนี้ GTA 5 โอ้โหรำลึกความหลังแน่เลย เอา ภาพโคตรดินน้ำมันเลยอะ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย ให้กูกดอะไรอ่ะ กดเอาเฮ้ยโอ้โหขึ้นมาให้กูโหลดอย่างเดียวเลยโอ้โห โอ้โหนอนยังนอนอยู่เลยครับสาวๆคนนี้ครับ โอ้ยกรีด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 ไปไหนจ้าน้องสาวเขาเขินผมแล้ววิ่งหนีครับ โอ้โหเต็มหลังนะครับ โอ้โห ผมแบ่งลูกตะกั่วเขาหลังครับเอาเฮ้ยไม่ตุยด้วยนะครับ สลบนะครับ โอ้โหวิ่งหนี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  ไปไหนจ้าน้องสาวไปไหนจ้า เรียบร้อยนี่แต่งตัวกรี๊ดเนาะมึง นอนไป อะไรเนี่ยมันทำอะไรโอ้ยเย็ดเคสูบบุหรี่ด้วยเย็ดเค เย็ดเคนี่สูบโอ้โห มึงดูดิปอดมันต้องสุดยอดขนาดไหนยกสูบยกสูบอะยกสูบยกสูบอะมึงดูดิ เอาจัดเอาจัดเห็นแล้วขัดตาว่ะเฮ้ย กูเห็นแล้วขัดตาว่ะนอนไปมึงอะ ปอดมึงแข็งแรงอะฮะไอ้ป้าเอามีโยกหัวได้มีโยกหัวได้ มึงจะโยกทำไมมึงจะโยกทำไมฮะ ลุกขึ้นมาทำไมมึงจะลุกขึ้นมาทำไมฮะ ยังอีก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 ลุกอีก นี่ยังจะลุกอีกนอนไปเรียบร้อยครับดูท่านอนตายมันโอ้โห โอ้โหตายปุ๊บว้าหายเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อีเค โคล่า คอต ก็ อะไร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  มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหน ขอกินโค้กแค่นี้ไม่ได้เหรอให้กูสุ่มอีกละ กูเล่นไม่ถึงกี่นาที
ทุกคนวันนี้ชาบูก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะช่วยแนะนำเกม
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปสุ่มต่อได้อะไรวะ ไป หูยหูยปืนอะไรวะเนี่ยหูย เฮ้ยปืนอะไรอะ ไปดูก่อนดูก่อนดูก่อนปืนอะไรวะ เดี๋ยวเติมกระสุนได้ปะ โอ้พ่อมึงตายกูเติมกระสุน
ว่าไง
กูเติมกระสุนยังขึ้นอีกอะโอ้โหเกิน
เดี๋ยวมานะ
ไปซื้อกระสุนมาแล้วโอ้โห1,000 นัดทุกคน เอาเฮ้ยบีบแต่มีปัญหาวะเฮ้ยเอาเหรอ เฮ้ยปืนอะไรวะเฮ้ยเอาเฮ้ยปืนยังเหลือนะเอา รถโดดได้ด้วยเอา อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเราลองไปยิงเอาอันนี้อ๋อ เอากูผิดอะไรเนี่ยเอา ปืนอะไรเนี่ยยิงแล้วตำรวจเต้นด้วย โอ้โหเต้นกูส้นตีน กดตีนเหรอกดตีนเหรอ โอ้โหรถตำรวจยังเต้นปืนนี้ยังเหลือนะปืนนี้เหลือนะทุกคน อีเจมึงยังไม่หยุดนะอีเจ มึงนี่ไม่หยุดเนาะมึงไม่หยุดเนาะ ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา เงาเต้นได้เว้ยเนี่ยโอ้ยปืนกูสุ่มได้ปืนเลือนเว้ย ปืนเต้นได้เว้ย ยิงก็เต้นได้เป็นไง มึงก็อีกตัวนะอ้าว โดนเว้ย เอาเอ้ยอะไรเนี่ย
Let me see your hands.
มิสซียูแฮนอะไรเอาเต้นไป ไม่หยุดนะครับไม่หยุดนะครับเดี๋ยวเจอบาทา เต้นเหรอมึงเต้นเหรอ นี่ครับเจอน็อกกิ้งนะปืนน็อกกิ้งนี่เองเหมือนปืนน็อกกิ้งดีๆนี่เองนะครับทุกคน กดส้นตีนเนาะโอ้โหให้สุ่มอีกละกูเล่นไม่กี่นาทีมึงก็ให้สุ่ม
นายว่าคืออันไหนผมว่าน่าจะอันนี้นะเชื่อ
ขึ้นทุกรอบโฆษณาขึ้นทุกรอบ
แน่บอก
อ่ะกูได้อะไรรอบนี้อ่ะ ขอได้เด็ดหน่อยเว้ย ปุ๊บโอ้โหได้น้อยหนาไว้ทุกคน4 ดาวเลย
Let me see your hands.
โอ้โหโอ้โหมาดิ โอ้เรียบร้อยกูตายอีกละ ฮัลโหลแท็กซี่ นี่โอ้โหวับ นี่ขโมยรถ เฮ้ยตำรวจวิ่งมาเฮ้ยตำรวจโคตรงานไวอะ Let's go เช็ค FPS เว้ยมึงอีตัวนี้โจทย์กูบ่นไรมึงบ่นไร มึงบ่นไรมึงบ่นไรฮะมึงบ่นไรมึงบ่นไร เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา นี่เช็ค FPS เช็ค FPS เช็ค FPS เอ้ยมอไซค์มอไซค์ นี่ถอดเสื้อขับเหรอเอาเฮ้ยไม่ล้มด้วยทุกคน ไม่ล้มด้วยไม่ล้มด้วย โอ้ยประชาชนแม่งโอ้ย โอ้ยเกิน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 กูไปแล้วกูไปแล้วโอ้โหรถจะพังรถจะพังรถจะพัง ว้าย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  control ยากด้วยโอ้ยเพลงก็มันเหลือเกินนะเพลงในรถเนี่ย อะไรจ้า เช็ค FPS เลย เอาเฮ้ยรถตำรวจวะไม่ดีเนี่ยวะ เฮ้ยมีเงินให้เก็บเดี๋ยวเก็บเลยเก็บเงินก่อน มาปืนเต้นได้กูเริ่มทำงาน โอ้โหซูมอีกแล้วซูมอีกแล้ว โฆษณาขึ้นอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย มามึงลงมา คนตีนเหรอเต้นคนตีนเหรอ
Hold it right there.
กวนตีนเหรอฮะ กวนตีนเหรอ นอนไปนี่โอ้โหดูความสามารถกระโดดสูงไหม ชิวอะมึงชิวเหรอฮะอีดอกนอนไปมึงอะ เป็นคนขายหนังสือพิมพ์หรือเปล่าวะ เอาเฮ้ยกลัวผมโดนฮาคิผมไปวิ่งหนีเลยอะ โดนฮาคิราชันผมอะเอาเฮ้ยเต้นคนต้นตีนเอาเฮ้ยอุ้ยโดนชนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนชนโดนชนโดนชน เอามาดิเอาเจอ knocking เจอ
Let me see your hands.
knocking เจอ knocking knocking นี่ knocking knocking เฮ้ย knocking เจอ knocking เจอ knocking ผมไปเป็นไง นี่ไปอีกตีนหนึ่งครับ
Let me see your hands.
นี่ครับ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยกูตายพอก่อนนะโฆษณาแม่งเยอะเหลือเกินนะครับเกมนี้นะครับพอก่อนแล้วครับผม